สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แค่ตัวอย่างก็มันแล้ว มาแล้วตัวอย่างภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 อย่างเป็นทางการ สิ้นสุดการรอคอยแล้วครับสำหรับการรับชมภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส 2 ภาพยนตร์รักแอคชั่นคอมเมดี้กับผู้กำกับปิ๊งอดิศร นำแสดงโดยโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานี ที่จะฉายในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ ซึ่งในวันที่ 30 มิถุนายน 65 มีการแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 กับโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานี ไอซ์พาริส กิ๊กสุวัจนี ปุ๊กกี้ปวีนุช บ๊อบบี้นิมิต นนท์ชานนท์พ่วงกับปิ๊งอดิศรและเซเลบแห่งยุครัตนโกสินทร์ซึ่งนอกจากนี้ทางด้านเพจ Facebook GDH นั้นได้มีการเปิดตัวอย่างภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 ให้ได้ชมกันเป็นน้ำจิ้มแบบแซ่บๆด้วย ทั้งนี้ก็มีโหมดน่ารักมุ้งมิ้ง โหมดซึ้ง ฮาลุ้นระทึก ครบรส จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ